อยากไปเล่นกับสาวๆ วันนี้อยู่บ้านป้าจูน เสาร์ที่29วันนี้29ป่ะ
8
29
9
29มีนา557ค่ะ ไปหา7เดือนจะเข้า8และ เกาะยืน
อ๋อ จริงเหรอ หัวใหญ่นะเนี่ย
<laughs>
หัวใหญ่เหมือนกันนะนี่
ใหญ่สิ
ลูกฉันอยากจะไปเรียนเมืองนอกอะอยากจะให้ฝันของลูกฉันเป็นจริง
<laughs> มายฮาร์ท มา มายฮาร์ท มายฮาร์ท เดี๋ยวล้มลูกเดี๋ยวล้ม
หัวใหญ่ ต้องหัวใหญ่เหมือนกันเนี่ย
เดี๋ยวล้ม
เอาพี่พ่อพี่ใหญ่